อุ้ยเตาอย่างนี้เหรอเราไม่มีกระทะให้เหรอ
ก็เขาซื้อแล้วไงที่มันแตกกันนั่นแหละของแถมที่มันแตก
ก็ก ส่งเทมไปนั่นน่ะ
เอาเหรอ
นั่นแหละ
อุ้ย
อ๋อแถมปลั๊ก
มีปลั๊กให้ด้วย
มีแถมปลั๊กของฉันไม่ได้มีปลั๊กให้นะ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีปลั๊ก
ทำไมไม่มีปลั๊กอ่ะ
อุ้ยทำไมมันน่ารักมินิมอลจัง
อ้าวก็ฉันบอกว่ามันด
เท่าไหร่เนี่ย
ี
มินิมอล
พันเก้าบาท
เหรอ
อืมยังไม่รวมค่าส่งนะ
คุณต้องลองเปิดด้วยนะ
เออมันต้องลองไง
ทำไมไม่มาซื้อวันนี้ล่ะมาซื้อก่อนมันจะลดราคา
อ่าสวย
อุ้ยสวยสวย
แล้วก็เอาหม้อมาใส่มันก็จะแล้วครบแล้ว
จะสั่งเครื่องรีดผ้าอัตโนมัติ กดผิดเป็นไดร์เป่าผม เอาใส่เสร็จยัง
อีกอันหนึ่ง ทำเตะวิปลั๊กไฟ ทำไฟทำไฟ ว้าว ดึบดึบ หม้ออะไรเนี่ย เมื่อกี้สีทำเบอร์ไปอยู่ ลืมรูปอะไรก็ไม่
บอกหน่อยก็ยังดีว่าตอนนี้เป็นยังไงครับ
คือก็หายไปตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ เพราะว่าต้องจ่ายค่าห้อง ค่า
คืนนี้ถ่ายละครแฟนครับ
ฝากติดตามละครคืนนี้ด้วยนะคะให้รักพิพากษาช่อง